PEA Innovation Hub จัดกิจกรรม Inspiration Talk ครั้งที่ สอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ GEMs Team รุ่นที่ หก ของ PEA iHub โดยได้รับเกียรติจาก ดร.วิทย์ สิทธิเวคิน ผู้ดำเนินรายการข่าว The Standard มาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ ในหัวข้อประวัติศาสตร์สตาร์ทอัพและมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพนักงาน PEA สำหรับโครงการ GEMs Team รุ่นที่ หก ของ PEA iHub เป็นโครงการบ่มเพาะการสร้างธุรกิจใหม่ของพนักงาน PEA โดยมีระยะเวลาการพัฒนาธุรกิจใหม่ หนึ่ง ปี เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของ PEA ให้มีความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาธุรกิจตามหลักการ Design Thinking และได้เรียนรู้วัฒนธรรมการทำงานแบบ Agile พร้อมทั้งแสวงหาโอกาสทางธุรกิจให้กับองค์กร ในโอกาสนี้ นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้มอบของที่ระลึกให้แก่วิทยากรพิเศษ พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแนวทางการดำเนินงานกับพนักงาน เพื่อนำความรู้และแนวคิดที่ได้จากกิจกรรมนี้ไปปรับใช้ในการทำงานต่อไป